มันต้องกุ้งเลยต้องมาแกะเปลือกนี่เนี่ยบี้หัวเปลือกกุ้งหัวกุ้งเอาไว้ทำอะไรได้ด้วยกุ้งต้มกุ้งป้องป้องกุ้งเป็นป้องป้องเหมือนปูอัดเลยอะเหมือนกุ้งที่เป็นแบบปูอัดที่เป็นกุ้งอะที่ไปทำเป็นรูปกุ้งอีกทีนึงอะยังไม่ได้ใส่เกลือเกลืออีกเ perfect ต้มกุ้งกุ้งนะมันไม่ใช่ตัวอะไรทั้งนั้นไม่ใช่ดักแด้ไม่ใช่ปลาหมึกด้วยมันแอบเหมือนอันนี้แดงๆซอสสวยจะบอกว่าเล่น The Forest แล้วมึนหัวมากก็เลยทำให้ <laughs> เราต้องมาเล่นเกมที่เราเล่นค้างไว้นะคะเกมนี้มันชื่อว่า Chef Simulator เดี๋ยวนะ Chef Life Simulator นะคะเริ่มต้นตอนแรกโดยการเกมนี้ติดมากดังนั้นเราก็อาจจะเล่นเป็นแล้วก็คือเกมเปิดจำลองร้านอาหารนั่นเองทำอาหารอย่างเดียวเลยไม่ต้องทำอะไรทำอาหารล้วนๆนะคะก็เราก็ซื้อ DLC มาแล้วเราจะเล่นครบเลยนะกว่าจะเล่นครบจะอีกนานเลยเพราะว่าแบบมันปลดล็อกทีละนิดทีละนิดนะคะ White mushroom slice เลยนะมีคนสั่งแบบเห็ดเขาเรียกว่าเห็ดหั่นเต่าให้ซื้อผัก11อันแล้วก็ซื้อเนื้อ8อันที่เป็น2ดาวน่าจะคุณภาพน่าจะซื้อได้หมดแหละนะเบอร์ก็อันนี้เป็นพวกแป้งธัญพืช11ที่เราก็รอมาส่งแต่งตัวซะหน่อยโอเคเราแต่งตัวเสร็จแล้วตอนนี้เราก็รออาหารมาเสิร์ฟให้วัตถุดิบมาเสิร์ฟแล้วก็เอาวัตถุดิบเข้าไปในตู้เย็นเรามาทำเห็ดที่เขาต้องการเห็ดไหนเอาไว้
เอ๋
mushroom อันนี้อ่ะสมมติว่าเอามา5อันก่อนแล้วเราก็ไปหั่นดูสิว่าไม่รู้ว่าเขาให้ทำอะไรนะเอาหั่นก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าหั่นแล้วมันได้เลยไหม สั่งแค่นี้หรือเปล่าว่าให้เราไปทำอาหารอะไรสักอย่างที่ใช้เห็ดอันนี้เซิร์ฟโอเคเฮ้ยง่ายจังเลยเห็นปกติมีแต่ออเดอร์ที่แบบว่าทำไม่เป็นหรือว่าไม่มีอุปกรณ์คราวนี้จะทำได้นะนี่เราทำรอได้นะถ้าเราจะทำเราทำรอได้ปั่นแป้งทำสปาเกตตี้เสร็จแล้วก็เอาเนื้อไปหั่นเต๋าแล้วก็เนื้อไปบดแป้งต้องหนาต้องบางกว่านี้หน่อยนะมันใช้คำว่าเจลลี่ป่ะเราลืมเหมือนกันไฟได้นะเขาไม่ว่าอะไรแต่ว่าต้องระวังติดหม้อคนสักหน่อยหนึ่งกันหม้อกันติดหม้ออย่าห้ามมองเป็นไส้เดือนนะโอเคเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนลืมปิดหม้อไม่แน่ใจว่ามันต้องต้มสปาเกตตี้ก่อนถ้าทางสุกยังต้องไปเอาน้ำใส่ก่อนให้ไวให้ไวเดี๋ยวไหม้ต้มไม่ได้เดี๋ยวฝั่งนู้นมันจะไหม้โอเคแล้วก็เอาแค่อันเดียวก่อนที่เหลือก็มาตั้งไว้ตรงนี้ได้ไหมตั้งไม่ได้อะเฮ้ยลืมปรุงเลยแป๊บนึงใส่เกลือใส่เยอะไปอีกเกลือเยอะไปไม่ทันแล้วเอามาจริงต้มอีกอันหนึ่งก็ได้นะแล้วอันนี้ทิ้งไปถ้าเราจะเอาแบบคุณภาพเพราะว่ายังไม่มีใครสั่งจริงดังนั้นยังไม่ต้องใช้หรอกถือว่าอันเมื่อกี้เป็นอันผิดพลาดต้มใหม่นะแล้วก็ใส่เกลือน้อยๆใส่เกลือแค่ครั้งเดียว
Nice.
พนักงานไปไหนหมดเลยนะทีมงานเราไปไหนหมดทีมงานเราไม่มีใครมาเลยทำเลยแล้วกันอย่าให้ติดกระทะได้แล้วที่หนึ่งสปาเกตตี้เนื้อและซอสมะเขือเทศโอเคเสิร์ฟรอติดกระทะซะแล้วอ่ะ <laughs> ติดกระทะซะแล้วมาแล้วพนักงาน2คนเดี๋ยวเราจะให้คนนี้ทำหน้าที่เป็นดินสอร่วงยังเช็คชื่อไม่เสร็จเดี๋ยวให้คนนั้นทำหน้าที่เป็น ทำความสะอาดร้าน ให้ไปเตรียมเอ็กต้าทำเสริมเพราะคนนี้ก็ทำความสะอาดไปสปาเกตตี้ได้แค่ C เองนะแบบเรท C เองได้ไหมเนี่ย <laughs> ยอมไปแล้วกันเพราะว่ามันเหลือสามารถทำได้4อันเลยทำให้หมด4ที่เลยมีซอสเหลือๆยังไม่ได้ต้มสปาเกตตี้เดี๋ยวให้อีกคนหนึ่งมา ใส่เกลือ1นี่นะ อีกคนนึงมาทำอันนี้ดีกว่าทำช่วย prepare อาหารช่วย
I'm on it.
prepare หน่อยนะเอ้ยทำไมคราวนี้ต้องการเกลือมากกว่า1อ่ะต้องการอีก3เลยเหรอ perfect ผัด คนก่อนเดี๋ยว
The hand, okay?
คนกระทะติดกระทะอีกแล้วคราวที่แล้วติดกระทะอีกคนก่อนเฟสเขาต้องการให้คนนี้ทำเนื้อเต่าทั้งนั้นเราให้เขาทำเนื้อเต่าไปตอนนี้เรามีสปาเกตตี้มากมายมหาศาลเลยเตรียม extra อย่างเยอะมีคะแนนทั้งหมด5คะแนนสามารถเรียนสูตรอาหารได้แต่ว่าอันก็ล็อกไอ้พวกนี้คือที่เราซื้อ DLC มาอาหารทะเลไอ้อาหารนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ DLC แต่ว่าออกจะน้อยด้วยซ้ำนะ DLC ของที่เนี่ยของเกมเนี่ยข้างไม่ค่อยมีอะไรสามเติมอันนี้ ก่อนแล้วกันวัตถุดิบนะก็เหลืออีก13ไอ้หมดแล้วนี่ rate point เวลาจะไม่เยอะแหละต้องปิ้งขนมปังจะทำทันไหมไม่รู้พลิกได้ทำเนื้อเต่าเป็นแถวอะไรเดี๋ยวเราเก็บหน่อยละกันเก็บมาไว้ที่ตัวเองแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น ครัวสกปรกครัวสกปรกแล้วเดี๋ยวต้องให้คนนี้มาทำความสะอาดหน่อยความสะอาดเฮ้ยมันถึงเวลาต้องเปิดร้านแล้วเขาไม่ให้ทำความสะอาดแหละก็คนหนึ่งล้างจานคนหนึ่งทำอาหารให้แล้วกันแต่เมื่อกี้พนักงานผู้ชายบอกว่าไม่อยากทำไม่อยากล้างจานแต่ว่ามันจำเป็นนะมันสำคัญนะถ้าไม่มีล้างจานเนี่ยมันจะหมุนไม่ทันผัดลูกค้าเกมนี้จะไม่ค่อยอารมณ์เสียนะแบบนั่งรอกี่ชั่วโมงก็ไม่เป็นไรไม่มีแบบว่าเดินหนีออกจากร้านอะทำได้เท่าไหร่ก็ได้นานแค่ไหนก็ได้มา4คนแสดงว่าต้องสั่ง4ที่ที่เราปักไว้มี5เมนูแต่นะเมื่อกี้เขาสั่งอะไรเขาสั่งแค่2อันคือซุปปลา red mullet and crouton แล้วก็ cold tomato เดี๋ยวเราจะให้คนนี้ทำหน้าที่ทำไมเนื้อหั่นเต่าคนนี้ยัง learning อยู่อ่ะงั้นทำต่อไปนะเนื้อหั่นเต่าไม่รู้ทำไมเขาให้ทำเยอะจังที่เหลือจัดการเองละกัน cold tomato นี่ทำง่ายแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปแช่ตู้เย็นก่อนอ้าวติดตู้เย็นมันเต็มไปด้วยเนื้อเต่าวางยังไงวางไว้แป๊บนึงเดี๋ยวขอไปหยิบเนื้อเต่าจากตู้เย็นก่อนแช่เย็นทำเนื้อเต่ายังไม่เสร็จอีกเหรอทำไมยังแค่ทำขนมปังแล้วกันทำขนมปังด้วยอ๋อยังไม่ได้ปั่นอันนี้เลยนี่หว่าต้องปั่นอันนี้ด้วย mint oil ไม่ได้ปั่น mint oil อันนี้เสร็จแล้วเอา mint oil มาออเดอร์ใหม่มาอีกแล้วขนมปังไม่ต้องแต่วางไว้ก่อนกล้างปลากินได้ไงเฟสเฟนเนซี่ซีสองพอเฟสพอแล้วซุปปลาถ้าทางจะไม่ต้องทำหลายหม้อก็ได้หม้อเดียวน่าจะใช้ได้2ที่นะเขาอยากได้งานเนื้อหั่นเต่านี่ยังไม่เลิกเนื้อหั่นเต่ามันทำ quest ไม่เสร็จสักทีอ่ะมันขึ้นว่า learning on the job หน่อยต้องไปจด quest ไว้แล้วว่าแต่ละคนต้องทำเนื้ออะไรบ้างปลากับน้ำก็ห้ามใช้ไฟแรงเมนูเนี้ยเลยต้องรอนานเลยห้ามใช้ไฟแรง2ที่โอเคเดี๋ยวอีกที่หนึ่งตั้งไว้ก่อนละกันได้ A ไปเลยได้ A บวกด้วยคราวนี้ทำซุปอย่างที่มีผิดพลาดเสิร์ฟต่อเนื่องลูกค้าเข้าลูกค้าเข้านี่ยัง learning on the job ไม่เสร็จอีกอะ quest learning on the job ที่ไม่พอแล้วไม่มีคนสั่งอะไรเพิ่มอะรับออเดอร์คนเสร็จเดินกินเสร็จแล้วไปแล้วไปสั่งอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่
Bye.
อะไรอะเอ้ยเมนูไม่ซ้ำเลยดีกว่าเพนเน่เพนเน่ยังไม่ได้ทำเพนเน่นะคะนี้เป็นเส้นอีกแบบหนึ่งเส้นสั้นเส้นแบบแหลมแหลมเพนเน่ ได้มาแล้ว แล้วเมื่อกี้ก็ไม่ได้ต้มเมื่อกี้ก็ไม่รู้เรื่องต้องต้มลืมนี่ชอบเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆก็เลยจำไม่ได้เมนูไหนทำไงซอสเพนเน่เรียบร้อยไปเพนเน่อาราบิสต้าหรืออะไรสักอย่างเพนเน่อาราบิสต้าไม่รู้มันคืออะไรแต่มันเป็นมักกะโรนีมักกะโรนีชนิดหนึ่งอ่ะอันนี้คือเปลี่ยนเป็น meatball แล้ว meatball in sauce ขนมปังไม่ต้องหยิบเพราะว่ามีแล้วก็เอาเนื้อด้วยเอ๊ะเดี๋ยวนะเนื้อหั่นเต๋าหั่นเต๋าเรามีตั้งเยอะแยะเราเอาจาก ไม่ต้องใช้อันนี้หรอกเอามาป่นเอามาปี้โอเคแล้วก็ไอ้พวกนี้เดี๋ยวต้องมาบดก่อนใช้2แบบเลยเหรอนี่เป็นแบบสับธรรมดาแล้วก็พาสลีย์บดเหมือนผักชีเนาะแล้วก็อันนี้ต้องใช้ด้วยใช่เป็นแบบหั่นละเอียดกว่าเดิมเทียมต้องใช้เฮ้ยกดผิด อันนี้ต้องใช้ด้วยเหรอมันต้องใช้อีกแบบหนึ่งกระเทียมบี้เนี่ยใช้กระเทียมบี้ด้วยปะกระเทียมบี้ยังไม่ได้เอากระเทียมแล้วก็เอาไป กระเทียมแล้วก็เอาไปบี้ นี่แหละแบะทำเลยทำเลยขาดอะไรเนื้อ beef meatball ต้องเตรียมมันนี่เหรอเอามาโกะต้องปั้นก่อนอะต้องปั้นเป็นลูกชิ้นบอลลูกชิ้นเนื้อแบบ Swedish สวีเดนเนื้อบดผักเรือพริกไทยไทยไทย perfect Swedish meatball โอ๊ยไม่มีที่วางแล้วเหรองั้นเอามาให้หมดแต่ว่าใช้แค่อันเดียวเสิร์ฟได้เลยว่าไม่ต้องวางอะไรเพิ่มนะรอนานลูกค้ารอนานเราจะหลับมาแล้วลูกค้านี่ไง Swedish meatball รอ3ชั่วโมงกิน2นาทีต่อไปเมนูต่อไปเป็นเหมือนเมนูเดิมปะที่เป็น rice mullet เหมือนเดิมสดสดร้อนๆเลยปลาสดสดสับสดสด เกล็ดสดสดนี่แร่สดๆแร่อย่างอร่อยอร่อยนี่เนื้อแดงไอ้ขนมปังเขาที่แล้วเขาเวฟไปแล้วไม่ใช่เหรอไอ้เขาเผาไปแล้วเขาย่างไว้แล้วนี่เดี๋ยวเราไปเอาขนมปังที่เขาย่างทำปลาไม่ต้องไม่พอ fennel seed ไม่พอไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรเฟน F E N ยี่หร่าฝรั่งมันแปลว่ายี่หร่าฝรั่งมันจะเป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่งตอนมะเขือปิด ซุปมะเขือเทศเย็นเสิร์ฟ เสิร์ฟเหมือนกับวันนี้หมดภารกิจแล้วนะไม่มีใครมาสั่งเพิ่มแหละครัวเละเทะมากตอนนี้ภารกิจหมดแล้ว เราจะอยู่พวกทำซ้อมทำครัวได้เพราะว่าเขาจะให้เราคิดเมนูใหม่ได้แล้วก็อันนี้เป็นหอยแมงภู่นะเรียนเลยแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราเซิร์ฟ summer soup สิเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าอะไรคือ summer soup summer soup อันนี้เป็นเมนูที่เรายังไม่ได้เรียนนะต้องปักไว้ก่อนแต่ว่าที่เราจะทำวันนี้เราจะทำเมนูใหม่นะเพราะว่าจะได้ครั้งต่อไปจะได้ add เมนูได้เลยอันนี้เราก็ไม่เคยทำเหมือนกันแต่มันก็จะทำคล้ายๆเดิมหั่นหน่อไม้ฝรั่งกับ shallot นี่แบบอะไรหอมแดงกว่าจะคิดคำได้ <laughs> หอมแดงกับหน่อไม้ฝรั่งนะแล้วก็ใช้กระทะเฮ้ยใช้กระทะมาหยิบหม้อเลยผิดอะออกต้องไปหยิบเครื่องปรุงอีกไม่รู้ว่าต้องต้มแบบก็ใส่น้ำเดี๋ยวเราไปหยิบเครื่องปรุงก่อนดีกว่าเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเดินหลายรอบใช้แค่เกลือพริกไทยอันนี้ไม่ต้องปรุง เกลือ2พริกไทย2 ต้องทำอันนี้ก่อน เพราะว่าต้องใส่สมุนไพรลงไปอะไรก็ไม่รู้กรอบแกรบกรอบแกรบเหมือนมีคนกัดมันมีคนกัดอะไรอ่ะมีคนกัดพลาสติกแกบกรอบแกรบระหว่างที่รอแล้วก็ทำสองเมนูนี้ต้องรอพอกันไม่เอาไปสไลด์หรือเปล่าอ๋อมันคือเสียงน้ำแข็งกระหล่อนี่เองก็ว่าทำไมเสียงเหมือนอะไรกรอบแกรบกรอบแกรบความร้อนมันน้ำแข็งมันละลายยังไม่สุกอ่ะไปวางข้างนอกก่อนชอบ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 อันนี้ต้องเอาไปวางตรงนี้ก่อนใช้ asparagus เอาไหมฝรั่งเรายังไม่ได้หยิบอะซับซับซับข้าวรีซอตโต้ปะไม่รู้เหมือนกันใช้อะไรต้องต้มก่อนนะสงสัยอ๋อเมนูเดียวกันในสองอันเนี้ยมันมองเหมือนข้าวริซอตโต้แต่เป็นข้าวที่แบบเป็นมักกะโรนีข้าวทำเป็นมักกะโรนีมักกะโรนีข้าวเปลี่ยนจากใช้วิธีการทำเหมือนข้าวทุกประการแต่มันเป็นมักกะโรนีเอ้ยทำได้สามเอ้ยทำได้สามจานเลยได้เยอะเลยอิ่มหนำสำราญกันเลยเนี่ยสามอันริซอตโต้เขาเรียกข้าวมักกะโรนีป่ะ <laughs> ริซอตโต้อันนี้เราสามารถแต่งหน้าจานได้นะแต่ว่าเราสามารถแต่งหน้าจานได้เช่นปกติเราชอบแต่งหน้าจานเราน่าจะเอาอันนี้เพราะว่ามันคลาสสิกนะเฮ้ยไม่เอาไม่เอาถ้าเป็นข้าวริซอตโต้แบบนี้ไม่เอาไม่เอาถ้วยน้ำจิ้มดีกว่าถ้วยน้ำจิ้มไม่เอาเพราะว่าข้าวริซอตโต้เอาแบบใหญ่ๆมาเมื่อกี้ขี้มาทีละเม็ดแต่ ใหญ่ๆก็ชีสอันนี้ก็สวยดีมั้ง วางไว้ชิ้นเดียวแล้วก็เอาไม้ฝรั่งเฮ้ยอันนี้อย่างลัทธิบูชาเลยวางได้อีกวางรอบที่เล็กๆหอมแดง ใส่เยอะจังโอเคแล้วก็น้ำแกง แต่งมั่ว <laughs> แต่งมั่วซั่วตัวเล็ก ใส่ตรงกลางใส่ทุกรูปทรงเลยก็ได้คืออะไรไม่รู้กลมๆแล้วก็เอาใบไม้ใบแต่งฝั่งนู้นรู้สึกจะโล่งไปหน่อยเดี๋ยวโอ๊ยไม่สวยเลยโอ๊ยไม่สวยหนักเลยโอ๊ยหนักเลยไม่สวยหนักเลยแต่ไม่มันแก้ไม่ได้เลยนะเดี๋ยวไว้มาแก้ทีหลังวันหลังเอาใหม่ดีกว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยเลยเมื่อกี้เอาเป็นถ้วยแบบนี้ไปเลยดีไหมถ้วยแบบโค้งๆแบบโค้งน่าจะดีนะถ้วยนี้ก็ได้เฮ้ยทำไมมันเต็มง่ายจัง เอาเป็นถาดพิซซ่าเลยได้ไหมเราอยากจะเราเอาแบบแปลกๆก็ได้ระหว่างหั่นได้ หน่อไม้ฝรั่งปึ๊บปึ๊บ ไม่มันหล่นจานมันหายไปเลยอะ คำน้อยมากคำเล็กมากก็อันนี้เอาแบบ แดงเยอะๆก็อันแกงชีสต้องเป็นแบบปักไม่เอาปักดีกว่าเอาอันนี้เอสปาริกัสได้อีกหน่อยได้ไม่ได้แม็กและแม็กเรียนดอกสี่เหลี่ยม แต่งตกแต่งตกแต่งยังไงก็ไม่สวยอยู่ดีแต่ว่าคงไม่ได้เปลี่ยนบ่อยเพราะว่ามันตกแต่งยังไงดี <laughs> แปลกมากเลยมันควรจะเป็นพิซซ่าแต่ว่ามันกลายเป็นไรสเต้ซะงั้นใช้อันนี้แหละอาหารไหม้หมดแล้ว <laughs> ระหว่างที่จัดนี่อาหารไหม้หมดแล้วข้างหลังไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ <laughs> โอเคเอาไปเลยได้ A บวกเลยนะเมื่อกี้ดียังไม่ไหม้ยังไม่ไหม้ใช้ไฟอ่อนจะใกล้เวลาหมดเวลาซ้อมแล้วเหมือนข้าวต้มเลยแต่ว่ามันไม่ใช่มันคือข้าวแบบข้าวใส่ซอสซอสของมักกะโรนีอ่ะข้าวซอสของซอสขาวก็คือข้าวต้มฝรั่งนะเขาเรียกว่าข้าวต้มฝรั่งได้ข้าวต้มที่เป็นแบบข้าวต้มเหนียวเหนียวข้นๆเสิร์ฟเสิร์ฟไปก่อนจะได้ XP นะเสิร์ฟเสิร์ฟไปก่อนทำเสร็จแล้วเสิร์ฟเสิร์ฟได้ค่าประสบการณ์มากขึ้น experience นี่ประสบการณ์เสิร์ฟกินลำบากถ้าดูถ้าเกิดจานเป็นสี่เหลี่ยมจริงแต่เอาความสนุกสนานสนุกสนานของการคนทำแต่ว่าไม่สนุกสนานคนกินเท่าไหร่มีเวลาทำไหมเนี่ยใจทำได้นี่ต้องใช้เวลาเหมือนกันแฮะต้มต่อไปแล้วก็ทำชีส ขูดชีสขูดชีสนี่ขูดชีส chop chop แครอท หอมแดงสับสับสับเอามาให้หมดเลยแล้วก็เสิร์ฟคนละเมนูกับเมื่อกี้นะอันนี้เป็นแฮมเมื่อกี้เป็นเหมือนกับผักเฉยๆอันนี้แฮมแต่อันนี้เราต้องจัดจานใหม่แล้วจัดจานจัดจานเราสามารถจัดจานได้ตามใจชอบบางทีเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเบื่อเบื่อเปลี่ยนไปเรื่อยๆเอาจานขาวชามขาวคว่ำๆก่อน เฮ้ยอันนี้มันดูเฮ้ยมันเกินใช่แล้วอันนี้สวยถ้าเป็นก้อนๆไปเลยว่าจะให้ใหญ่ก้อนๆอะไรก็ได้นะจะได้ไม่ต้องยิบย่อย เฮ้ยเนื้อแยมแฮมยักษ์แฮมสองข้างสาม ทำไมซอสมันใส่ไม่ได้มันแบบมันต้องใส่ใต้ก้นล็อกอ่ะมันต้องใช้แบบจุดๆใส่แบบมองไม่เห็น ซอสเต็มแล้วชีสเต็มแล้วแต่อะไรไม่ได้เต็มแต่งยังไงดีขาดสีเขียวป่ะเราต้องใส่ผักก็ใส่ผักอันนี้ดีกว่าผักชีต้นไม้โอ้โหมันป่าเลยจะมีสีม่วงอย่างนั้นม่วงเล็กเล็กสองก็หญ้ายาวๆหญ้าผักชีผักชีอย่างเยอะไอ้ดอกไม้นี่อีกแล้วจุดเหรอของตกแต่งเรายังไม่ได้ซื้อเพิ่มเลยนะยังตกแต่งได้อีกอ่ะไม่ใส่ได้อีกเอาหมดแหละเต็มแหละอันนี้แหละเอาอันนี้ไปก่อนนะชั่วคราวแล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้ทีหลังถ้าเกิดไปซื้อไอ้นั่นใหม่ซื้อของตกแต่งจานใหม่เสิร์ฟต่อเสิร์ฟต่อเราจะต้องเสิร์ฟทิปไปก่อนเพราะว่าตอนนี้เรากำลังเรียนทำอาหารเดี๋ยวมันน่าจะหมดเวลาการซ้อมของวันนี้แหละมองไม่เห็นอะไรเลย โอ <laughs> เคเหลืออะไรที่ยังไม่ได้ทำ shrimp and wine risotto เดี๋ยวนะ shrimp มันไม่ใช่อันนี้ดิ shrimp มันต้องกุ้งเลยต้องมาแกะเปลือกนี่เนี่ยบี้หัวเปลือกกุ้งหัวกุ้งเอาไว้ทำอะไรได้ด้วยกุ้งต้มกุ้งป้องป้องกุ้งเป็นป้องป้องเหมือนปูอัดเลยอะเหมือนกุ้งที่เป็นแบบปูอัดที่เป็นกุ้งอะที่ไปทำเป็นรูปกุ้งอีกทีนึงอะยังไม่ได้ใส่เกลือเกลืออีกเอ perfect ต้มกุ้งโอเคอันนี้ก็เดี๋ยวรอกุ้งกับเนยแบบ butter อย่างนี้แล้วก็อะไรงานซอสซอสเทือนปั่นอะไรไปต้องเตรียมอะไรไปไม่ต้องเตรียมอะไรรอกุ้งรอต้มนานจังกุ้งเหรอให้กุ้งมาสุดท้ายแล้วอันแรกนี่อะไรซอสโตเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อไม่ใช่แล้วมันคืออะไรซอสมะเขือเทศอ่ะซอสก็ไม่ได้บอกให้ใส่แต่เราทำอะไรผิดพลาดไปบางอย่างเราลืมทำเรซอตเต้อะไรไปสักอย่างแล้วเราลืมทำซอสแน่เลยหัวก็ต้องใช้เหรอกุ้งมาก็ไม่ได้บอกให้ทำซอสอะต้มกุ้งแล้วอ๋อต้องทำอันนี้ด้วย shrimp boil เนี่ยทำให้หัวกุ้งก็ผักพอจะรู้เรื่องเอ้ยยังไม่ต้องปิดไม่ต้องปรุงไม่ต้องปิดอะไรเป็นการซ้อมนะปิดอันนี้ดีหน่อยที่ให้ใช้ไฟแรงได้เวลาของเธอหมดหรือยังให้ไปลาเธอให้เวลานานยังไม่หมดยังให้เวลาอยู่ถ้าหมดเมื่อไหร่คือจะให้เลิกทำทุกอย่างห้ามเสิร์ฟห้ามเก็บของไปทำซอสต้นตำรับกุ้งนะใส่กุ้งผิดเวลาตอนแรกไปใส่กุ้งเร็วไปหน่อยน่าจะไหม้แค่ไม่ให้มันติดกระทะก็พอจะสุกก่อนโอเคน่าจะเสิร์ฟได้เฮ้ยเขาตกแต่งสวยอยู่แล้วอันเนี้ยลองดูซิว่าเราตกแต่งสวยได้เหมือนเขาที่เขาค่อนข้างสวยนะ เราจะเอาเป็นกุ้งไม่มีเปลือกดีไหมเฮ้ยมีไม้เสียบเลยไม่ต้องไม้เสียบก็ได้แต่ว่าเอาแบบไม่มีเปลือก หวาน มันคือกุ้งนะมันไม่ใช่ตัวอะไรทั้งนั้นไม่ใช่ดักแด้ไม่ใช่ปลาหมึกด้วยแต่มันแอบเหมือนอันนี้แดงแดงซอสสวยอันของเขามันสวยกว่าดิ <laughs> ทาสีข้างล่างสีเดียวกันแล้วกันสีม่วงอ่ะก็ไม่สีเดียวกันดิ เอาอันนี้ไปก่อนเหรอหรือว่าจะเอาที่เขาเตรียมเอาแบบสูตรของเราไปแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะไม่สวยเดี๋ยวมันจะได้ดูเหมือนกับว่าเราเป็นคนทำไม่งั้นเดี๋ยวมันสวยเกินน่าจะหมดเวลาทำอาหารเดี๋ยวเราเอาริซอตโต้อันนี้ที่ทำแล้วก็เสิร์ฟเท่าที่เน้นไปก่อน กุ้งเน้นๆเต็มคำ ปิดร้านแล้วก็คลิปด้วยเพราะว่ายาวโอเคเจอกันเกมถัดไป